ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้มาอยู่ช่อง Yoshitake นะกับเกม Cat and Soup นั่นเองนะคะทุกคนขอโทษด้วยนะคะที่มาช้ากับอัปเดตนี้นะคะแต่ว่าก็คือไม่เล่นมานานมากเลยต้องกลับไปเก็บเงินมาก่อนนะคะเพราะว่าเกมนี้มันต้องเก็บเงินอยู่สักพักหนึ่งนะถึงจะซื้อของใหม่ที่เข้ามาได้นะทุกคนโอเคอีเวนต์นี้นะคะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องของการไปทะเลนะทุกคนคะก็หนูก็ได้เก็บเงินนะคะเก็บเขาเรียกว่าเก็บหอยนะคะเก็บหอยมาได้แล้วแล้วก็แลก3อันบนนี้ได้มาแล้วนะทุกคนหนูแนะนำเลยนะคะถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะเก็บอันไหนดีนะคะซื้อ3อันบนแลกตลอดนะคะมันจะเป็นแผนที่เป็นโคมไฟนะคะของที่น้องแมวมีในแต่ละโต๊ะนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าแลนด์มาร์กนะคะก็ซื้อ3อันบนนี้คือที่ต้องซื้อในแต่ละกิจกรรมเลยนะคะทุกคนได้มาเนี่ยยังไม่ได้เปิดดูนะคะว่าเป็นยังไงนะจะมาเปิดดูพร้อมกันกับทุกคนนะคะบางคนอาจจะได้ไปแล้วนะเพราะว่าก็เหลือแค่2วันนะคะกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดลงนะหนูไม่ได้ใช้เงินซื้อไงหนูเก็บเองแบบว่าเก็บเองเลยอะทุกวันนะคะใช้พวกนี้นะคะกิจกรรมทำภารกิจก็จะได้มานะก็จะเก็บได้วันละ50-60มั้งนะคะก็แลกไป3อันก็ใช้ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็เก็บเองนะไม่ได้ซื้อก็เลยใช้เวลานานหน่อยนะต้องขออภัยทุกคนด้วยแต่ว่าถ้าใครอยากจะเห็นหนูมาเปิดให้ดูเนี่ยก็มาดูกันในคลิปนี้กันเลยนะคะโอเค3อันนั้นนะที่หนูแลกมาได้เราจะมาเปิดเลยนะคะแล้วก็จะมาเพิ่มนะคะในส่วนของการทำอาหารด้วยนะอันที่มาใหม่นะคะบีบองุ่นเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็พักผ่อนนะคะนี่เป็นอันนี้นะคะก็เก็บเงินมาถึงตัว ER แล้วนะคะตอนแรกมีแค่โอ้โหน้อยมากนะคะไม่สามารถซื้อพวกนี้ได้เลยนะคะไปเก็บเงินมาก็ใช้ได้แล้วนะซื้อน้องแมวได้แล้วนะคะโอเคเราไปดูกันดีกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นละมาเลยนะคะไปที่ผิดไปที่3ขีดนะคะแล้วก็ไปที่ธีมนะคะไปที่ทะเล หาดคอรัลนะคะหาดคอรัลตื่นเต้นนะคะแล้วก็โคมไฟเป็นโคมไฟหอยนะเลือกอุ๊ยมาแล้วว่ะเป็นหอยนะจุดุมว้าวทะเลทุกคนน้องเมย์อยู่กลางทะเลนะคะเป็นเกาะคือโล้นๆเลยเกาะโล้นๆนะไม่มีต้นไม้เลยเลยเขาน่าจะมีตกแต่งแบบว่าเป็นต้นไม้แบบต้นมะพร้าวอะไรนิดนึงนะแบบขอบๆอะไรสวยๆแต่ไม่เป็นไรแต่ก็สวยดีนะคะดูการซัดของคลื่นฝั่งที่ซัดเข้ามานะคะแล้วก็เนี่ยที่หนูบอกนะคะถ้าไม่แลกมาเนี่ยมันจะไม่เข้าธีมนะคะแล้วก็มีส่วนนี้นะที่หนูซื้อมาเหมือนกันนะคะเป็นแลนด์มาร์คของเขานะคะนี่ฤดูร้อนในขวดแก้วนะคะติดตั้งไปเลยนี่อุ้ยมีเขียน Cat and Soup ด้วยนะน่ารักจุงนะคะก็อันนี้คือเซตที่ต้องมีนะคะคือ3อันบนแรกนะคะที่เหลือถ้าใครอยากจะแลกเพิ่มก็ต้องเก็บเยอะหน่อยนะอาจจะมีการซื้อนะอาจจะมีใช้เงินซื้อด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เยอะอยู่นะเนี่ยนะเป็นพวกแบบว่าของตกแต่งในบ้านนะแล้วก็เสื้อผ้าของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ที่มันน่าซื้อก็คือไอ้ตัวนี้หอยทากนะเป็น limited นะทุกคนถ้าใครแบบว่ามีกำลังก็เก็บภารกิจนะคะหรือว่าจะใช้เงินซื้อก็แล้วแต่มันไม่ได้แพงมากเนาะนะคะโอเค มาดูกันนะคะ เดี๋ยวรอตอนกลางคืนว่าไอโคมไฟหอยสังมันจะเป็นยังไงนะทุกคนงั้นตอนนี้เรามาซื้อน้องแมวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้หนูสามารถที่จะซื้อไอ้นี่ได้แล้วบีบองุ่นนะคะ ซื้อมาเลยนี่เอามาไว้3เครื่องเลยแล้วกันนะได้แล้วแล้วเราก็จะได้น้องแมวอีก1ตัวนะคะ มีคำถามเข้ามานะเรื่องน้องแมวนะมีบางคนมีคอมเมนต์ตอบแทนหนูก็ขอบคุณมากนะทุกคนช่วยกันตอบนะ มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ตอบแทนนะ โอเค แล้วก็มีพักผ่อนนะคะเป็นโมเดลรถไฟ น้องแมวจะได้ขี่รถไฟหรือเปล่า นี่เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันใกล้ๆเดี๋ยวรอน้องแมวเขาไปเล่น ช่วงนี้เกมอับมาแล้วมาแล้วนี่นั่งได้คนเดียวเหรอ รถไฟนั่งรถไฟนะคะ ข้างๆชายหาดสวยมากพักผ่อนพักผ่อน ช่วงนี้จะบอกว่าช่วงนี้เกมน้องแมว fever มากนะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้นะจ๊ะ มันไม่แพงด้วยนะเกมน้องแมว Stray นะมาดูกันน้องแมวที่เราจะได้นะคะตุ้มเป็น น้องแครอทนะคะ2ดาวเรามาให้น้องเขาทำไอ้นี่ก่อนองุ่นก่อนนะคะเฮ้ยไม่ได้เล่นนานอย่างงั้นนะโอเคมาแล้วมาแล้วจริงๆตัวเกมนะคะเขามีพวกคอลเลคชันน้องแมวให้เราได้สะสมกันด้วยนะ แต่ว่ามันก็ได้ให้ครบก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะแลกน้องแมวมาใหม่ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยหนูยังมีขาดอยู่เยอะเลยนะคะ นี่คนจรจัดแห่งท้องถนน แต่ละอันก็ใช้ buff นะคะ ก็ถ้าได้ครบก็ได้ buff เพิ่มอะไรแบบนี้หนูก็ไม่ได้ซีเรียสกับการได้น้องแมวครบทุกตัวเท่าไหร่นะหนูไม่ค่อยเป็นพวกชอบเก็บคอลเลกชันอะไรเงี้ยก็เล่นไปตามธรรมชาตินะไม่ได้อะไรมากแค่แบบว่าให้สถานะมันตรงตามที่ต้องการเท่านั้นเอง แต่เขามีตัวเนี้ยหอดูดาวเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนน้องแมวมาใหม่ได้แต่ก็ต้องเป็นการสุ่มอยู่ดีนะคะ อาจจะได้ตัวเดิมได้ตัวนู้นตัวนี้อาจจะได้ตัวใหม่ก็ได้นะคะ ก็ทุกคนก็ลองไปเล่นดูแล้วกันเนาะตรงนี้หนูยังไม่ได้ใช้งานหนักๆเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าวันไหนหนูต้องการคอลเลคชันครบขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะใช้งานก็ได้นะเดี๋ยวหนูจะมาทำให้ดูแล้วกันเนาะในตอนนั้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบว่าเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นชายหาดเผื่อใครแบบว่าเอ้ยขี้เกียจเอาอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันเป็น limited อะเนอะมันต้องมีอะบางคนก็มีคนถามนะคะว่าจะทำไงให้ได้ซากุระนะคะที่หนูมีอยู่นะ มันก็เป็นกิจกรรมที่จำกัดเวลาฉะนั้นก็อาจจะกลับมาอีกก็ได้นะ อาจจะมีกลับมาอีกก็ได้หนูก็ไม่แน่ใจซากุระน่ารักมากเลยนะคะก็พยายามเก็บให้ได้ไอ้ตรงเวลานะอาจจะไม่ต้องทุกอันก็ได้แต่เป็น3อันบนนะคะ ที่เป็น ทะเลธีมนะคะโคมไฟแล้วก็แลนด์มาร์คนะทุกคนโอเคประมาณนี้นะคะนี่ไงตอนคืนแล้วสวยมากทุกคนดูนี่มันมีแบบว่ามีความเรืองแสงด้วยเว้ยมีหิ่งห้อยด้วยนะคะสวยสวยสวยจริงจริงๆเกมเนี้ยกว่าจะลงคลิปในแต่ละคลิปมันต้องไปกลับไปเก็บเงินมาค่อนข้างนานแล้วทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจะแบบว่า ได้เงินมาเลยนะมันต้องเก็บเงินเนี่ยบางอันแม่งก็แบบว่าหนูสมมติหนูมี ER เงี้ยอาจจะเป็นแบบอันต่อไปจะเป็น EZ เลยก็ได้หนูต้องเก็บเงินจนถึงตอนนั้นนะถึงจะมาอัพคลิปได้นะคะ ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะเราอัปเดตมาใหม่นะว่าจะมีอะไรมาใหม่อีกเนี่ยมีเป้าหมายมาเพิ่มและ EZ เนี่ยโอ้แต่ก่อนที่จะไปนะมันมีร้านเฟอร์นิเจอร์มาใหม่อะไรวะเนี่ยลืมแล้วเหรอมาติดตั้งเลยแล้วกัน มันมีอะไรร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะคุณสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อตกแต่งห้องได้นะคะอ๋อใช้ไอ้ตัวนี้ซื้อนะคะบางทีเนี่ยหนูมีเก็บไว้ 3,400 ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะก็อาจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สุ่มมาในแต่ละวันนะคะก็อาจจะ restock ใหม่นะอันนี้น่ารักว่ะเป็นของประดับอันนี้ก็ง่ายๆดีนะทุกคนจะได้มีของแบบมีไว้ตกแต่งห้องน้องแมวนะบางคนเขาชอบตกแต่งน้องแมวทีละตัวเลยนะหนูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อะดูห้องแต่ละคน <laughs> โคตรว่างเลยนะคะแต่บางคนเขาชอบไงโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ต้องรอนานนะบางคนอาจจะแบบเอ้ยเห็นได้ยนโฉมหายกันไปแล้วแต่ว่าหนูยังไม่เคยเห็นก็มาดูพร้อมๆกันกับทุกคนเลยก็แล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ